ถึงสมุยแล้วนะคะ
ไปแย่งหลานเล่นอีกคนนี้
Yeah, baby. ไปแกล้งไอ้เซนกัน let's go.
ไป
ให้อาหาร
โอ้
เล่นน้ำตรงไหนคะลูกบอกอามิ
โอ้
ถ่ายไปถ่ายมาแยกไม่ออกไหนหมูไหนมิว
เอ้ย
The future is now.
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปสมุยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีใครไปกับเราบ้างนะคะ ถึงสมุยแล้วนะคะ ที่สนามบินเนี่ยคนน้อยมากน้อยกว่าที่คิดเยอะเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีกำลังจะมาเที่ยวมาช่วยกันสนับสนุนคนไทยกันแล้วก็จะได้ช่วยให้แบบคนที่นี่เขามีงานมีอาชีพ
คนไทยกัน อาชีพได้อะไรเงี้ยเนาะ
ทำกันด้วยคืนนี้เราจะมีบาร์บีคิวปาร์ตี้กันนะคะรอดูนะคะ
วันนี้เหรอ
คืนนี้เลย
ใช่เหรอ
ใช่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรมาอย่างเดียวมารถเรามาแล้วค่ะ ไปที่พักแล้ว และเราก็ถึงที่วิลล่าแล้วนะคะ
มีสนามเทนนิสด้วย สนามบาสด้วย โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห1,000 แคลอรี่
เอาเอ้ยมีสนามมวยด้วยอะสนามมวยชกมวยเปล่าต้องมาจัดเชียร์มวยดีป่ะพี่
ดีค่ะเล่นเกมกันค่ะ
ก็คือหนึ่งนะต้องเป็นพี่เป่า
<laughs>
ทัวร์บ้านกันหน่อย
ครับ
ตรงนี้มีห้อง steam and sauna ด้วยนะคะ ห้อง steam and sauna ห้องครัวเราแอบมาบุกครัวนะคะ
เนี่ยเชฟตรวจสอบอุปกรณ์นะครับ
ห้องนวดเป็นห้องที่มิวแบบเล็งไว้เลย นี่คืออยู่ในวิลล่าของเรานะที่เราพักนะไม่ใช่ของส่วนกลางนะ ได้ยินเสียงใหญ่จังวะ ห้องดูหนังก็มี
โอ้โห
โอ้โห
นี่เล่นเกมได้ด้วยนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้มี Kids Room มาแย่งหลานเล่นเอกคนนี้
โอ้ยคุณป้าไก่ตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้นะคะ เราเพิ่งว่ายน้ำกันเสร็จนะคะ แต่ว่ามีคนแอบหลับก็คือพี่เซนแอบหลับไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปบาร์บีคิวปาร์ตี้ โอ้ยหอยทาก น้องหลบมุมหน่อย มี4คนนะคะที่มาเร็ว จะบอกว่าพี่เซนหลับแล้ว
หลับแล้ว อ่อนแอสุดๆอ่ะ
แล้วก็ปลาตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่มาก
เอพี่กัญญาพี่ฮิมยังไม่มาเหรอคะ
ยังไม่มาเลยฮิมกำลังแบบรอมัน
เนื้ออยู่
มาแล้ว
เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ถึงเวลาแล้วต้องไปปลุกพี่เซนพี่เซนหลับแล้วอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
พี่ป้าไปปลุกพี่เซนกัน
อ่อนแอนี่หว่า
ไปแกล้งไอ้เซนกัน let's go
ไป
นอนเลยเหรอมิว
หลับเลยเมื่อกี้มาบอกว่าพี่เซนเพื่อนลงมากินข้าวกันแล้วนะสวัสดีเดี๋ยวตามลงไปเดี๋ยวตามลงไป
จะไม่ยอม
เราต้องกินพร้อมกัน
จัดไป
จัดไปค่ะ จะปลุกได้ไหม แล้วตื่นแล้ว งงเลย งงเลยชิมชิมพี่ชิม เป็นไงอร่อยไหม
ดีครับ
นี่อุตส่าห์ดึงออกมาเร็วแล้วนะ
อร่อย
ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลงแต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
ฝนตกนะคะอดไปเรือเลยจริงๆวันนี้เรามีแผนจะต้องไปเรือ
ลูกดูงงๆนะลูก
งงไหมคะมาดูโชว์ดูโชว์ค่ะ ตลกไหมตลกไหมคะ ตลกตลกนะ
ให้อาหาร
ให้อาหารให้อาหาร
หยอดให้เปล่า
เฮ้ยอย่ากินนะอย่ากินอย่ากินอย่ากิน
อันนี้ ปล่อยเลย
ไปเลย ตบมือ
บอกว่าไม่ให้แล้วไปกระโดดน้ำก่อนไปกระโดด
ตบมือหน่อยค่ะ
นี่ ห้อง playroom มิวมาทำอะไรคะ
เดี๋ยวมาลองเล่นกับน้องพิพาแต่ว่ามานี่มาจะแนะนำอะไรให้ นี่ช็อกโกแลต Ritter Sport นะคะ ที่เมื่อกี้ว่าให้พี่กินอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
ช็อกโกแลตแท้จากเยอรมันนะคะ คุณภาพเยี่ยมเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลยอร่อยมากเลยเดี๋ยวมันจะแนะนำให้กิน Whole Hazelnuts ก่อน มาเดี๋ยวมันจะโชว์วิธีการกินให้ดูนะคะ วิธีการเปิดแบบ Nick Pack นะคะ ก็คือเป็นวิธีการเปิดที่แบบไม่ต้องใช้กรรไกรแล้วก็สะดวกมากๆด้วยก็แค่อย่างเงี้ย 1 2 3
อืม
นี่อัดแน่นไปด้วยถั่ว คือทุกคำที่กินน่ะก็คือถั่วแน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองกินเลยแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะ ถั่วเยอะมาก อร่อยมาก เพราะว่าถั่วหอมมาก ลองให้พี่กิน
น่ากินจังเลย
เห็นไหมพี่ เห็นถั่วไหมคะ
อืม
Whole almonds นะคะ อุ้ย เห็นไหม มันดีตรงนี้แหละ ตรงที่แบบจะแกะยังไงก็เจอถั่ว เจอถั่วนะคะ พี่โมหักแค่แบบอย่างเงี้ยก็ยังเจอถั่วแล้วเลยอะ
อืม
อร่อยมาก ถั่วหอมมากเลยค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตเข้มข้นมาก ช็อกโกแลตดีมาก
หน้าตามีความสุขนะเนี่ย
มาก Dark Whole Hazelnuts นะคะ
นี่เรามากินขนมห้องเด็กนี่เหมือนมาแย่งของพี่ผ้ากินเลย
ไม่ นี่มันมีเผื่อพิพาทเต็มเลยเห็นเปล่า
<laughs> นึกว่ามาแย่งพี่ผ้ากิน อยู่ในห้อง playroom สนุกตอนเปิดเนี่ยนะ
เสียง สนุกตอนเปิดนี่แหละ ใช่ ช็อกโกแลตเนี่ยนะคะ นอกจากจะอร่อยแล้วเนี่ย มันยังทำให้เรามีความสุขด้วยเคยได้ยินไหม
เคย
แล้วแม้ว่ามันก็เป็นแบบเหมือนเป็นขนมที่แบบมากินได้ตลอดเวลาอยู่ในเมื่อมาเที่ยวสมุยใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอาช็อกโกแลตเนี่ยมากินกับเพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นแบบของว่างยามบ่าย แล้วก็เอาช็อกโกแลตมาก็หักเปาะแล้วก็กินเข้าไป ทำให้ทริปของเราอ่ะยิ่งมีความสุขมากขึ้นไปอีกอ่ะ
อืม
รสสุดท้ายก็คือรสแมคคาเดเมียนะคะ
<laughs>
เนี่ยถั่วเยอะจริงๆ แมคคาเดเมียก็ให้ถั่วเยอะมาก มีความสุขมากเลยตอนนี้ <laughs> อ่ะพี่ลองค่ะ ถั่ว
หอมถั่วมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเลย ชอบอาหารมากสุด
เฮเซลนัท
ซักก็ดี อัลมอนด์ก็ดี Dark Whole Hazelnut ก็เข้มข้นขึ้นเป็นช็อกโกแลตที่แบบหวานน้อยกว่าปกติหน่อย เพราะเป็น dark chocolate นะคะ ส่วนแมคคาเดเมียก็ดี ก็คือหอมถั่วแมคคาเดเมียเลยอ่ะ
หอมถั่ว
เวลาไปไหนก็เอาไปสีรส สลับกันกิน สลับกันกิน
<laughs> ป่ะเราไปตามพี่ภากัน
ไป พิพาเนี่ย ไม่รู้ไปไหน ไปตามน้องพิพากัน อยู่นี่นี่เองพิพาจะไปว่ายน้ำเหรอคะเฮ้ย
ใส่แว่นไหน ใส่แว่นไง ดู
เฮ้ย จะไปเล่นน้ำแล้วนะ
เล่นน้ำตรงไหนคะลูกบอกอามิว
โอ้
ทำหน้าน่ารักด้วยน่ารัก
น่ารัก <laughs> นี่คนอื่นเขาเล่นกีฬากันเห็นไหมเล่นบาส <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ดูซิกี่ลูกถึงจะเข้า
ขอเวลาของเชนได้ตีไปเลย
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เก่งกว่าพี่อีกนะ พี่เดี๋ยวเรามาเทนนิสกันสักนิดนึงไหม
ได้เหรอเป็นเหรอฮะ
เคยเรียนนะแต่จำไม่ได้แล้วเรียนไปนิดเดียวเอง
มาพี่ไม่เคยเลยแต่เดี๋ยวลองด้วย นี่ดูท่าเขี่ยมาเลยนะ โอ้โห โอ้โหนกตายไป2 ตัว โอ้โห เกือบโดนหัวสามี
โอ้โหรองเท้ารุ่นใหม่
โอ้ย
ว่าเรามานั่งเชียร์อยู่ตรงขอบสนามดีกว่านะคะ พี่เซนสู้สู้
เอาอะไรไปสู้กับเขา สงครามหมูกระทะ
ข้าหมูกระทะค่ะ
ที่มีการเป่าไฟดีมาก
Shopee อะ Shopee อะ
แต่จริงๆมันต้องเตาถ่านแล้วอร่อยกว่า
หมูกระทะที่สมุยคือดีมาก
อร่อยอ่ะ
ในที่สุดเราก็ได้มาขึ้นเรือแล้ว
โอ้ยขอโทษ
ไปเกาะหมูค่ะ
เมื่อเช้าฝนตกนึกว่าจะอดไปแล้วเนาะ
เกาะหมูชื่อเกาะอะไรนะ
มัดสุม
เกาะมัดสุมเนี่ยจะไปเล่นกับหมูนะคะ
ขาสั้นขาลอย
เฮ้ยฝั่งนี้ต้องระวังนะ
อยู่บนเรือแล้วนะคะ ดูกันมากเลยตรงนี้ ถึงแล้ว ตรงนั้นก็คือเกาะ
เกาะมัดสุม
มัดสุมนะคะ
ที่มีหมูเยอะๆมิวก็จะเจอเพื่อนแล้ว
บนเรือนี้ก็มีหมูนะ แต่มองจากตรงนี้ไม่เห็นหมูสักตัวเลย
เห็น
เกาะหมู
พี่เป้าทำหน้าหมูอ้าวใช่เลย
ดีกว่าไป
นี่ถ่ายไปถ่ายมาแยกไม่ออกไหนหมูไหนมิว
เอ้ย
โอ้น่ารักจังเลยตัวนี้
พี่เป้าให้หมูเบบีเลยค่ะ
น่ารักอะตัวเนี้ยพี่ลุง
มาแล้วมาแล้วมาให้อาหารแล้ว ดูดิมันน่ารักมากเลยนี่ไงป้าป้าอยู่ตรงนี้เออ
ได้อยู่นั่นแหละนั่นแหละพอแล้ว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 
ตามหมูวิ่งตามหมูอยากถ่ายรูปกับหมู <laughs> สำเร็จไหม
ว้าวไม่สำเร็จ ห่างๆกันแล้วชิดๆด้วยได้ไหม
บอกกูขับ
อยากขับเรือ
ขอขับเรือวนรอบนึงเดี๋ยวคอนเทนต์ให้มิวไอ้เปา
อยากเห็นคนตกน้ำสักคน
กลับขึ้นฝั่งมาแล้วพักก่อน
นี่ฝนตกหน่อยๆพอดีเลยอ่ะ
ใช่ฝนตกดีนะเนี่ยนี่อยากให้ดูคนถือไฟมากเลย
นี่ ผู้ประกอบ
เดี๋ยวเราว่าเราจะไปโคโค่แทมกันนะคะคืนนี้เดี๋ยวรอดู
เฮ้ยนี่มันกูนี่หว่า
เหมือนเดิม โอ้โหมันเอาจริง ช่วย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 
อ่ะ shake hand กันหน่อย พี่เซนไปควงไฟหน่อยไหม <laughs> อร่อยไหมคะ กลับแล้วนะ ครบแล้ว3 วันอย่างรวดเร็ว บ๊ายบายพี่เปา <laughs> แล้วก็อย่าลืมอะไรคะ
กดไลค์
แชร์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย